ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มนะครับ และ เรียกว่าพระขรรค์นะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ วันนี้นำเสนอสองเล่มนะครับเรียกว่า เก่านะครับยุคต้นๆนะครับมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ เรียกว่าอายุเป็นร้อยปีนะครับ นะครับนี่นะครับดูจากเนื้อไม้นะครับอันนี้เป็นพระขรรค์นะครับ นะครับพระขรรค์นี่ก็ ใช้ในการเป็นมีดครูนะครับนะครับขึ้นครูตามพิธีต่างๆนะครับ งานแสดงศิลปินอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ บรรดานะครับ ซุ้ม พ่อปู่ฤาษีอะไรอย่างนี้นะครับนะครับอย่างนี้นะครับ พระขรรค์นะครับของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ในด้านเมตตาณเมตตานะครับมหานิยมนะครับ นี่นะครับ ดูครับทรง นะครับ เป็นเงินนะครับโลหะ นะครับ โลหะอลูมิเนียม เงินนะครับผสมกันนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับโอ้โหนะครับอายุเป็นร้อยปีนี่นะครับ ดูครับ ดูไม้นะครับนี่นะครับไม้ร้อยปีร้อยกว่าปีนะครับ ความเหี่ยวความยุบความย่นนะครับ ของไม้นะครับนะครับดูครับ นี่นะครับ เจาะรูตีพับ แบบโบราณนะครับ ทนทานนะครับนะครับ ทำพิธีต่างๆนะครับทำน้ำมนต์อาบทำน้ำมนต์กินก็ได้นะครับนะครับขับไล่คุณไสย ขับไล่มนต์ดำพวกนี้นะครับนะครับเหมือนกันนะครับ ในด้านณเมตตานะครับค้าขายนะครับ ร่ำรวยนะครับ นะครับ ศิลปินนะครับ การแสดง ต่างๆนะครับ นะครับ ลิเกอย่างนี้นะครับวงปีพาทนะครับ สมัยก่อนนะครับนะครับ วง ปีพาทเยอะนะครับ ระนาดอย่างนี้นะครับ พวกแตรวงนะครับพวก อะไรคณะดนตรีนะครับลิเกต่างๆนะครับนี่นะครับใช้เป็นมีดครูนะครับนะครับ ก่อนจะออกเว หน้าเวทีก็ต้องมีการขึ้นครูไหว้ครูอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เป็นมีดครูนะครับดูครับโอ้โหสวยงามมากนะครับดูไม้นะครับ นะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับความยาวรวมด้ามสิบนิ้วนะครับนะครับนี่นะครับพระขรรค์นะครับ ดูความสวยความงามภายในกันนะครับ โอ้ยนี่นะครับดูครับเก่านะครับ ดูครับ ไม้นี่แห้งเบาเลยนะครับนะครับ แต่อลูมิเนียม โลหะเงินนะครับ ยังอยู่ดีอยู่เลยนะครับ นะครับ ดูไม้นะครับนี่นะครับเสน่ห์ของ มีดยุคต้นๆนะครับคือไม้ นะครับ ไม้เก่านะครับนี่นะครับและก็เหล็กอลูมิเนียมเก่าอะไรอย่างนี้นะครับเหล็กเก่าอย่างนี้นะครับ มีเสน่ห์นะครับนะครับหาดูได้ยากนะครับนะครับ นี่นะครับเรามาดูใบมีดกันใบ นะครับ เรียกว่าโอ้โหดีเห็นที่ไหนก็ นะครับ หลวงพ่อรุ่งอย่างนี้นะครับลาย เปลวเพลิงอย่างนี้แบบนี้นะครับลายเปลวเพลิงนะครับ ดูครับ สวยงามมากเลยนะครับนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อรุ่ง วัดหนองศรีนวลนะครับนี่นะครับพระขรรค์นะครับ โอ้โหนะครับดูครับเหล็กดูเหล็กนะครับนะครับ นี่แหละครับที่ผมว่ามันมีเสน่ห์นะครับนะครับ เหล็กเก่านะครับ ดูครับไม่มีสนิมเลยนะครับ นะครับเป็นคราบไคลขึ้นมาแบบนี้นะครับนะครับ เก่าเก็บนะครับ นี่นะครับดูครับการเข้าคลั่งนะครับแน่นเปรี้ยเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเฉพาะใบนะครับ พระขรรค์นะครับเฉพาะใบนะครับ อยู่ที่นะครับ เกือบหกนิ้วนะครับนะครับ ครับห้านิ้วครึ่งนะครับกว่านิดหน่อยนะครับ นะครับ ดูครับโอ้โหสวยงามมากนะครับพระขรรค์เล่มนี้นะครับ เก่าศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนี่นะครับ เอาไปเป็นมีดครูนะครับนะครับกราบไหว้บูชานะครับขอพร นะครับ นี่นะครับผู้ใดมีไว้ครอบครองนะครับนะครับ ค้าขาย ห้างร้านบริษัทต่างๆนะครับ เอาไปไว้นะครับ ในร้านนะครับ ขายดีร่ำรวยนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับนะครับ ผู้ที่ตอนนี้ก็ยังมีนะครับ ศิลปินนักร้องนะครับนักแสดงต่างๆนะครับเอาไปเป็นมีดครูได้นะครับนะครับนี่นะครับ ผู้ใดที่มีวิชาอาคมก็ทำน้ำมนต์ขับไล่ นะครับ คุณไสยขับไล่มนต์ดำลมเพลมพัดนะครับ นี่นะครับ เอาไปไว้ติดบ้านติดรถนะครับนะครับพระขรรค์นะครับ นี่นะครับโอ้โหดูครับ สวยจริงๆเลยนะครับดูครับ เก่ามากนะครับอายุเป็นร้อยปีนะครับนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เรียกว่า ยุคต้นๆรุ่นแรกก็ว่าได้นะครับมีดแบบนี้นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับนี่นะครับ นานๆจะมีนะครับ พระขรรค์ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ มาให้ได้ชมกันนะครับ เราก็มาชมอีกหนึ่งเล่มนะครับอันนี้ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ ความยาวรวมด้ามเก้านิ้วนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะครับ นี่นะครับด้ามไม้ฝักไม้ก็จะราคาไม่สูงนะครับ ทุกคนเป็นเจ้าของได้นะครับนะครับขอให้มีจิต มี ใจศรัทธาเกิดความเลื่อมใส นะครับ เกิดศรัทธานะครับ นะครับเกิดความเลื่อมใสนะครับศึกษานะครับเรียนรู้แล้วก็ เอาไปบูชากันนะครับ นะครับ ทุกอย่างนะครับต้องเรียนรู้ศึกษานะครับให้เข้าใจนะครับ ว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลายเป็นยังไงนะครับ ไม้ยุคต้นเป็นยังไงยุคกลางนะครับก็จะมีแต่ด้ามงาฝักงาส่วนมาก แต่ยุคต้นนั้นด้ามไม้ฝักไม้เป็นส่วนมากอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ แล้วก็อายุนะครับ อายุมีดนะครับนะครับ อย่างนี้นะครับอายุเก้าสิบกว่าปีเนี่ยนะครับร้อยเป็นร้อยปีอย่างนี้นะครับ อายุถึงยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกแน่นอนนะครับนี่นะครับ ดูไม้นะครับดูนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับนะครับ นะครับ อยู่กับผมราคาก็ไม่สูงนะครับนะครับจับต้องได้นะครับ นะครับ ราคาไม่สูงพูดคุยกันได้นะครับนะครับ นะครับ ท่านที่เอาไปนะครับ ก็ ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆนะครับนะครับ เงินทองก็ไม่ขาดมืออะไรอย่างนี้นะครับ ไหลมาเทมานะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขาย หรือว่า ร่างกาย เก็บออดๆแอดๆนะครับ เอาไปทำน้ำมนต์กินตั้งจิตอธิษฐานขอนะครับ ร่างกายก็จะดีนะครับนี่นะครับดูครับเหล็กรุ่นเก่านะครับโอ้โหนะครับดูครับ ดูครับ นี่นะครับมันเป็นคราบไคลขึ้นมาเฉยๆนะครับไม่ใช่สนิมนะครับนะครับ ดูในการตอกนะครับ ตอกเซาะโดยมือก็จะมีเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับให้เราได้เห็นกันนะครับนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับมีดพกพาขนาดเล็กนะครับเก้านิ้วนะครับใบห้านิ้วนะครับ ใส่กระเป๋าสะพายติดหน้าอกนะครับทุกวันนี้นะครับนะครับ ติดตัวไปนะครับป้องกันคุณไสยมนต์ดำป้องกัน นะครับ สิ่งเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นนะครับหนักก็กลายเป็นเบาอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ นะครับดูครับ ในร่องนี้นะครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับแบบจุดต้นๆนะครับนะครับนี่นะครับ ดูครับโอ้โหนะครับดูสวยงามมากนะครับรอยตอกชัดเจนลึกอย่างนี้นะครับนะครับ ดูครับ เหล็กนะครับออกเขียวๆนวลๆค้ำๆอย่างนี้นะครับนะครับเหล็กยุบต้นนะครับ นะครับมีส่วนผสมของเหล็กน้ำพีเยอะนะครับนะครับ เขาเอามาต้มถลุงใส่กันนะครับ ทั้งเหล็กน้ำพีทั้งเหล็กตามความเชื่อโบราณต่างๆนะครับ นะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดูสวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นะครับที่เหนือไปกว่านั้นนะครับนี่นะครับ ตรงโคลนมีดอย่างนี้นะครับมีตะกรุดนะครับทะลักขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับผงมวลสารต่างๆนะครับ นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตะกรุดนะครับโอ้โหนะครับ หายากนะครับแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับดูครับ รอยตอกด้วยมือชัดเจนนะครับนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นะครับตัดสินใจนะครับ นะครับ รับรองนะครับได้มีดยุบต้นแน่นอนนะครับนะครับ นี่ครับมีเสน่ห์มากนะครับมีดยุบต้นต้นอย่างนี้นะครับดูครับไม่มีสนิมเลยนะครับ เหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้ามเก้านิ้วนะครับ นะครับเฉพาะใบห้านิ้วนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุบต้นๆนะครับ นะครับท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ วันนี้นำเสนอนะครับ พระขรรค์หลวงพ่อรุ่งนะครับและมีดหมอ หลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ